โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character กันดั้มกันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็จะมาอยู่กับ Mobile Suit ในโปรเจกต์ TR ตัวที่ 3 กัน นั่นก็คือ Gundam TR1 Hazel Kai หรือว่า Hazel Custom เราเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมตัวของ TR1 เนี่ย มึงมีหลายเวอร์ชั่นซะเหลือเกินวะ จุดกำเนิดของหลายเวอร์ชั่น มันก็เริ่มต้นมาจากตัวของ Hazel Kai ตัวนี้นั่นเองครับ คลิปนี้ก็จะต่อจาก Hazel 1และ Hazel 2พอดีเนาะ ใครที่ยังไม่ดูจุดเริ่มต้นไปดูจุดนั้นก่อนก็แล้วกัน โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่เฮเซล1ของเวสเมอร์ฟี่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก จากการต่อสู้กับเศษซากของซีออนทำให้ได้มีการนำ Mobile Suit เครื่องนี้กลับมาซ่อมแซมครับ ในการซ่อมแซมนั้นจะเป็นการซ่อมแซมเพื่อกลับสู่สภาพเดิมนะครับ โดยจะเป็นการนำอะไหล่ของจิมควิลมาทำการประกอบและซ่อมแซมทำให้มันกลับสู่สภาพเดิมหรือก็คือไม่ใช่เวอร์ชั่น custom นั่นเอง นั่นจะเป็นแบบแผนซ่อมแซมที่พวกนักวิจัยนั้นวางแผนเอาไว้นะครับ คือไม่กะว่าจะทำการปรับแต่งอะไรแล้ว เนื่องจากว่า TR1 ทำการทดสอบและเก็บข้อมูลทุกอย่างเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ ไม่จำเป็นจะต้องทำการปรับแต่งแค่ซ่อมแซมแล้วเอาไปใช้ในการรบตามปกติก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นั่นเอง แต่ถ้าว่าทางหน่วย TT ไม่ได้ทำตามแผนการนี้ครับ พวกเขาต้องการที่จะปรับแต่งเฮเซล1ให้มีสมรรถนะที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะเดิมทีแม่งกระจอกงอกง่อยมากเลย ข้อบกพร่องหลักๆของมันก็คือไส้ในมันเป็นจิมควิลไหนๆก็พังแล้ว ข้อมูลก็เก็บเสร็จหมดแล้วไอ้พวกพัฒนาก็แค่อยากจะให้ซ่อมๆเพื่อเอาไปใช้งานได้แค่นั้น งั้นเราก็ทำตามใจชอบเลยก็แล้วกัน เริ่มมีการรื้อโครงสร้างภายในของตัว Mobile Suit ออกมา และทำการปรับแต่งไส้ในทั้งหมดเลยครับทำให้ไส้ในของมันไม่ใช่จิมควิลอีกต่อไป โดยการปรับแต่งนี้จะเป็นการแก้จุดบอดทั้งหมดของตัวเฮเซล1ซึ่งจุดเริ่มต้นก็คือตัวของแหล่งพลังงานที่เป็นพลังงานของจิมควิลเครื่องปฏิกรณ์พลังงานของจิมควิลสามารถที่จะสร้างพลังงานได้ 1,420 กิโลวัตต์ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งพลังงานพื้นฐานแต่ไม่รองรับกับอุปกรณ์ใหม่ทำให้ได้มีการปรับแต่งตัวของแหล่งพลังงานใหม่ ให้สามารถรองรับพลังงานได้มากกว่าเดิมทำการปรับแต่งเครื่องปฏิกรณ์พลังงาน โดยจะมีการบวกพลังงานเพิ่มเข้าไปอีกถึง 390 กิโลวัตต์ครับ เอาไปบวกกันได้เลยพลังงานของ Mobile Suit ในตอนนี้สูงมากกว่า GP1 ก่อนติดแพ็กฟูลเบอร์เนียนซะอีกนะครับ ซึ่งถือว่ามันตรงตามคอนเซปต์เดิมของกันดั้ม TR ที่ต้องการวางแผนให้ Mobile Suit นั้นมีศักยภาพที่เทียบเท่าหรือสูงกว่าตระกูล GP นั่นเอง พลังงานของ Mobile Suit ในตอนนี้รองรับการติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆของ TR1 ในปัจจุบันและในอนาคตที่เราจะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ จากการที่ปรับแต่งพลังงานเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วมันสามารถที่จะดึงศักยภาพของอุปกรณ์เสริมทั้งหมดออกมาได้อย่างเต็มรูปแบบ พูดง่ายๆก็ประมาณนี้แล้วกัน หลังจากที่ทำการปรับแต่งพลังงานเสร็จแล้วอย่างที่ 2 ต่อมาเลยครับ ปรับแต่งระบบปฏิบัติการของ Mobile Suit หรือว่า OS ปฏิบัติการนั่นเองครับ OS ปฏิบัติการเดิมก็คือ Jim Quail ใช่ไหมซึ่งไม่รองรับกับการติดตั้งอุปกรณ์ ในจุดนี้ก็ได้ทำการปรับแต่ง OS ปฏิบัติการใหม่ให้รองรับกับการติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆ ในอนาคต ซึ่งจะเป็น OS ปฏิบัติการของพวกกันดั้มนั่นเองครับ แล้วนอกเหนือจากการปรับแต่ง OS ปฏิบัติการแล้ว ยังทำการเปลี่ยนห้องนักบินใหม่ยกชุดด้วยนะครับ โดยห้องนักบินเดิมมันก็จะเป็นห้องนักบินของจิมเควลได้มีการปรับเปลี่ยนห้องนักบินใหม่ให้กลายเป็น All Monitor หรือว่าห้องนักบินแบบ 360 องศานั่นเองครับ ก็เป็นห้องนักบินกันดั้มนั่นแหละ ต่อไปเป็นอย่างที่ 3 โครงสร้างเฟรมภายในปรับแต่งใหม่ทั้งหมดนะครับ จึงทำให้รูปลักษณ์ภายนอกของ Mobile Suit นั้นมีการปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อยจากตัวของเฮเซล1ซึ่งมันเป็นผลมาจากการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในครับ ซึ่งการปรับเปลี่ยนตัวของโครงเฟรมภายในของมันเนี่ยจะทำให้มันรองรับน้ำหนักของตัว Mobile Suit ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น จากการติดตั้งอุปกรณ์ได้ และยังปรับสมดุลน้ำหนักให้เข้ากับอุปกรณ์ใหม่ได้ด้วย ต่อไปจะเป็นการดัดแปลงภายนอกของตัว Mobile Suit นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Actuator ที่ส่วนคอของ Mobile Suit ครับ ซึ่งเดิมทีมันใช้ในการเก็บอุปกรณ์อื่นๆ แล้วก็เอาไปเป็นตัวเชื่อมต่อ backpack ด้านหลังใช่ไหมจำนวนอุปกรณ์อย่าง missile ระเบิดมือ beam saber เนี่ยมันเลือกติดได้เพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ติดได้ในจำนวนที่จำกัด จุดนี้เนี่ยมันจะเพิ่มช่องให้สามารถเก็บได้เยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ จากระเบิดมือที่น่าจะมี 2 ลูกอาจจะกลายเป็น 4 ลูกประมาณนี้นั่นเอง อย่างที่ 2 เลยที่มีการปรับแต่งไปก็คือส่วนเอวของ Mobile Suit ครับ ตรงส่วนเอวของ Mobile Suit เนี่ยมันจะสามารถเก็บ magazine ของอาวุธปืนได้ แต่ว่าตัว magazine มันสามารถเก็บได้เพียงแค่2 mag เท่านั้นครับ ในขณะที่ตัวของ custom เนี่ยจะทำการปรับแต่งให้สามารถเก็บได้เยอะขึ้น ซึ่งสามารถบรรจุตัวของ magazine ไว้ที่เอวได้ถึง4 mag เลย ในตอนที่มีการใช้ sub-arm unit ซึ่งเดิมทีแล้ว OS ปฏิบัติการไม่รองรับกับ sub-arm ทำให้ไม่สามารถที่จะใช้งานแขน Mobile Suit กับแขน sub-arm พร้อมกันได้ ในจุดนี้จะทำการปรับแก้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทำให้สามารถที่จะใช้แขน sub-arm กับ Mobile Suit พร้อมกันได้เลย แต่ว่าการควบคุมมันก็ยากอยู่ดี จึงทำให้ไม่ค่อยมีการใช้งานสักเท่าไหร่ Gundam TR-1 Hazel ในตอนนี้เรียกได้ว่ามันคือกันดั้มตัวจริงแล้วนั่นเองครับ ศักยภาพของมันเทียบเท่าได้กับกันดั้ม GP1 ก่อนฟูเบอร์เนียนเลย เราจะเห็นว่า Hazel Custom เนี่ยเครื่องมันจะเป็นสีขาวนะครับ ที่มันเป็นสีขาวเนี่ยเนื่องจากว่ายังไม่ทำการทาสีครับ ตัวของ Hazel Custom เนี่ยจะมีอยู่ 3 สีด้วยกัน จะเป็นสีดั้งเดิมก็คือสีขาว สีที่ 2 ก็จะเป็นสีของทีทานก็คือสีน้ำเงินเข้ม และสีที่ 3 สีของหน่วย T3 ครับ สีของหน่วย T3 ก็จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็จะมีลายสีเหลืองติดตามตัวมาด้วย หลังจากที่ทำการปรับแต่งเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วไอ้พวกนักพัฒนาครับมันก็เห็นการปรับแต่งนี้ด้วย แล้วมันก็ได้ไปเช็คข้อมูลของตัว Mobile Suit ว่าเฮ้ยศักยภาพของมันเนี่ยคือกันดั้มเลย เป็นพื้นฐานของการวางแผนแรกเริ่มของตัวเฮเซลที่พวกเราคิดเลยนี่หว่า ไม่ได้การและเราต้องทำการเก็บข้อมูลของเครื่องนี้เพิ่มจ้าขอบคุณมากไอ้ห่า จากจุดนี้เองครับทำให้การพัฒนา TR1 ที่น่าจะสิ้นสุดอยู่ที่ตัวของเฮเซลปกติ แล้วเกิดการงอก TR1 เวอร์ชั่นต่างๆ ตามมาในภายหลังนั่นเองครับ ก็นะเฮเซล1จุดบอดมันคือจิมควิลข้อบกพร่องเยอะแยะมากมายแก่กองยกเลิกการพัฒนาแม่งเลยเก็บข้อมูลเสร็จแล้ว กลายเป็นว่าเฮ้ยมันใช่เลยว่ะอี custom นี่มันใช่เลยเว้ยทำการพัฒนาต่อเอาอุปกรณ์ต่างๆที่พวกเราทำไว้เอามายัดใส่ไอ้หมอนี่ให้หมด เพื่อทำการทดสอบ Mobile Suit นั่นเองครับแล้วนอกเหนือจากการพัฒนายังคงดำเนินต่อไป ยังได้มีการสร้าง TR1 เพิ่ม ซึ่งไม่รู้ว่ามีจำนวนกี่เครื่องกันแน่นะครับ แล้ว TR1 พวกนั้นไม่ใช่ TR1 ที่มาจาก Hazel 1 ปกติ แต่มาจาก TR1 ที่เป็น Hazel Custom เลยคือทีทานเนี่ยเลิกมักง่ายและที่สร้าง TR1 ขึ้นมาจากจิมเคลใส่หัวกันดั้มกลายเป็นการสร้าง custom ที่เป็นของดีๆไปเลยหลังจากที่ทำการปรับแต่งเฮเซล1ให้กลายเป็น custom แล้ว ก็ได้มีการนำตัวของเฮเซล2ซึ่งก็คือคลิปก่อนหน้านี้มาทำการปรับแต่งต่อ โดยมันจะกลายเป็น Advanced Hazel และปฏิบัติการคู่กันกับเครื่องนี้ครับ อุปกรณ์ของ Hazel Custom ก็ยังคงสามารถติดตั้งเหมือนกับ Hazel 1 และ Hazel 2 ได้ อุปกรณ์ในครั้งก่อนก็จะมี High Mobility หรือว่า 3 โล่ Full Armor Advanced แล้วก็ Tri Booster เราจะขอพูดถึงร่างฟอร์มที่ไม่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ที่เราเคยพูดไปก่อนหน้านี้ นั่นก็คือ Sniper Unit Sniper Unit จะมีการใช้งาน Sub Arm และส่วนหัวเซ็นเซอร์ใหม่ นั่นก็คือแบบของ Advanced แต่ว่าจะมีการนำอาวุธปืนใหม่มาใช้งานด้วย อาวุธปืนใหม่ก็คือ Long Blade Rifle Long Blade Rifle มันคือ beam rifle ดั้งเดิมของตัว TR ครับ แต่ว่าจะมีการปรับแต่งนิดหน่อย โดยจะมีการติดตั้งอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริมของตัวปืนก็คือ Heat Blade หรือว่าดาบความร้อนสูง เอามาประกอบเข้ากับปืนจนเกิดเป็น Long Blade Rifle สามารถใช้ในการฟันดาบและใช้ในการยิงระยะไกลได้จะแตกต่างจากตัวของ Advanced Hazel นะครับ Advanced Hazel เนี่ยมีการใช้งานเซ็นเซอร์ที่ส่วนหัวก็จริง ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ sniper สามารถซุ่มโจมตีได้ แต่อาวุธปืนของมันเนี่ยเป็นอาวุธปืนที่ใช้ในการโจมตีระยะกลางไม่ใช่ระยะไกลครับทำให้ไม่สามารถที่จะใช้ศักยภาพของตัวเซ็นเซอร์ในการซุ่มโจมตีได้ แต่จากการติดตั้งอาวุธปืนนี้เนี่ยจะดึงศักยภาพของเซ็นเซอร์ทำให้สามารถที่จะใช้ซุ่มโจมตีได้นั่นเอง และอาวุธปืนนี้ยังกลายเป็นอาวุธปืนหลักของตัวเฮเซลในรุ่นหลังๆอีกด้วยไปต่อกับอีกหนึ่งอุปกรณ์ก็แล้วกัน นั่นก็คือ Icaros Unit Icaros Unit คืออุปกรณ์ที่ทำให้ Mobile Suit บินได้ภายใต้ชั้นบรรยากาศของโลก ซึ่งมันนั้นเป็น prototype ของแบร์แรนั่นเอง โดย Icaros Unit นั้นจะมีรุ่น prototype กับรุ่นที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ซึ่งรุ่น prototype ก็จะเป็นตามรูปนี้ครับ โดยตัวของ Icaros Unit จะมีหลักการทำงานที่จะเป็นการใช้งานเครื่องยนต์เทอร์โมนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ติดตั้งไว้ที่ไหล่สองข้าง และด้านหลังของ Mobile Suit ตรงเอวอีกหนึ่งอันทำให้ Mobile Suit สามารถที่จะบินได้โดยการใช้ booster นอกเหนือจาก thruster ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นแล้วยังมีการติดตั้งปีกเอาไว้ใช้ในการปรับทิศทางระหว่างการบินด้วย ถึงแม้ว่าจะมีตัวปรับทิศทางนี้นะครับ ตัว Mobile Suit ก็ยังขาดความคล่องตัวในการบินอยู่ดี Thruster ที่ส่วนไหล่สามารถหมุนไปข้างหน้าได้ 90 องศาเหมือนกับตัวของแบรนก็นะ มันเป็นรุ่น prototype ของแบรนนั่นเองครับ แล้วจากการทดสอบ Mobile Suit เครื่องนี้ทั้งในรุ่น prototype และรุ่นที่สมบูรณ์เนี่ยได้ข้อสรุปว่าไม่สามารถที่จะบินบนฟ้าได้ดี อันหนึ่งเกิดขึ้นมาจากรูปร่างของตัว Mobile Suit เองครับ ไม่ใช่ว่ารูปร่างของมันดูใหญ่เทอะทะหรืออะไรนะ มันหมายถึงรูปร่างที่มันเป็นคนต่างหากครับ รูปร่างแบบคนไม่เหมาะสำหรับการบิน รูปร่างแบบคนลักษณะอากาศพลศาสตร์นั้นแย่มาก ถึงแม้ว่าจะมีการปรับแก้แล้วก็ตาม โดยได้มีการปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ นอกเหนือจากตัว thruster เนี่ยยังมีการเพิ่ม unit ปีกแบบใหม่ด้วย ซึ่งตัว unit ปีกนี้จะเป็นการใช้งาน aerodynamic นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะมีการใช้งาน aerodynamic ร่วมกับตัว thruster การบินของมันก็ยังคงแย่อยู่ดี ข้อสรุปเลยกลายเป็นว่าถ้าเราจะทำหุ่นบินได้ เราต้องห้ามทำให้มันรูปร่างเป็นคนนั่นเองครับ และในตอนที่พัฒนาแบรนรวมไปถึง Mobile Suit ที่บินได้ต่างๆ รูปร่างของมันเราจะเห็นว่าไม่มีความเป็นคนเลยแบรนก็ไม่ใช่คนนะครับ เหมือนพวกค้างคาวซะมากกว่า ตัวของกาแพนหรือว่าตัวของอาชิมะเองก็ไม่ใช่รูปร่างแบบคนเลย ซึ่งมันเป็นข้อสรุปที่มาจากตัวนี้นั่นเองครับอีคารอส unit ถึงแม้ว่าจะทำให้เฮเซลสามารถที่จะบินบนฟ้าได้ก็จริง แต่ความคล่องตัวของมันก็ไม่มีบินเป็นเส้นตรงเลย และโอกาสที่จะหลบกระสุนปืนระหว่างการบินเป็นไปได้ยากมาก จึงกลายเป็นว่ายกเลิกการพัฒนารูปร่างแบบคน แล้วก็ไปพัฒนาแบรนในเวลาต่อมา part การบินของอีคารอสนี้ก็ยกเลิกการใช้งานเช่นเดียวกัน โอเค เราก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ กับตัวของ Hazel Custom แล้วยังเหลืออีกหลายเวอร์ชันด้วยก็จะค่อยๆทยอยตามกันมาก็แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。